โอ้โห นี่ครับอีกหนึ่งตัวเทพสายลุยโคลนเลยครับ นี่ ปาเจโรตัวนี้เขาเรียกเล่นชื่อเล่นมันชื่อโชกุนนะครับ ตัวนี้เป็นปี หนึ่งเก้าแปดแปด ดีเซลแท้ สองจุดแปด ลิตร เกียร์ออโต้ขับ สี่ โฟร์ wheel drive นะครับ สีขาว แล้วก็เขาบอกว่าชุดแต่งกับล้อนี่เป็นของ RareItem นะครับ ประมาณว่าตัวนี้นี่ครบเครื่องนะ ชุดใหญ่ของแท้เลยนะฮะ โอ้เป็นโชกุนตัวสามประตูซะด้วยสิหายากนะเนี่ย หาโอ้โหเฮ้ยไม่มันไม่ใช่ตัวห้าประตูธรรมดาเดี๋ยวเฮ้ย ลำพังห้าประตูธรรมดานั่นเขาก็เล่นกันจะเยอะหาตามหากันให้ควักอยู่แล้วนี่ โหได้ตัวนอกสามประตูนี่ถือว่าเป็นรถหายากเลยนะครับรถหายากมากๆกันด้วยสิ โอ้สภาพตัวถังกับห้องเครื่องนี่ยังสะอาดกริบกริบเลยเนี่ย นี่เบาะเบาะเบาะหลังนะครับ เข้าไปอ่ะมีพับลงมาเป็นที่เท้าแขนที่วางของเบาะเป็นกำมะหยี่โอ้โหสภาพภายในอารมณ์รถบ้านถ้ามากกว่ารถลุยเลยนะเนี่ยเกียร์ออโต้นะครับดูนี่นี่ เกียร์ออโต้ดีเซลแท้ขับสี่นี่มีเกียร์ขับสี่ด้วยนะฮะนี่เกียร์ขับสี่เขานะครับแล้วเกียร์ออโต้ หน้าปัด ลายไม้วอลนัทนะที่ รูปทุกมุมเลยโอ้โหหล่อหล่อ เขามีสลูปด้วยครับโอ้โห นี่สภาพเบาะเขายังไม่มี ไม่มีริ้วรอยเลยเหรอ รถมันจะจอดซะมากกว่าใช้หรือเปล่าครับเนี่ยฮะ แหมนี่ก็ ก็เรียกว่าตัวนี้นี่ไป แข่งแรลลี่ระดับโลกมาแล้วนะครับหมายถึงรุ่นนี้ body นี้นะครับมันเกิดมาในยุคทองของมิตซูบิชิเขาเลยประสบความสำเร็จในทุกๆด้านเกี่ยวกับรถยนต์เลยนะครับ ได้ทั้งแชมป์ทั้งยอดขายนะได้ทั้งชื่อเสียงโอ้โห ยก ขจร ชื่อเสียงยาวไกลกันเลยทีเดียวนะฮะตัวนี้เดี๋ยวดูอีกทีเดี๋ยวเราไปดูราคากันนะครับรถหายาก ก็ต้องบอกเลยเห็นราคาผ่านๆแล้ว ก็ เอาเรื่องอยู่ครับแต่ก็มันก็ต้องมาเทียบนะ รถมันชื่อเสียงโปรไฟล์แล้วก็ หายากมากๆอะสิ มิตซูบิชิปาเจโร่โชกุนสามประตูออโต้ โฟร์ wheel drive นะครับปีหนึ่งเก้าเก้าแปดราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผมแปดเสีย แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคนที่เล่นออฟโรดแท้ๆน่าจะรู้ว่า สมควรจัดสรรเข้าพอร์ตเข้าโกดังเข้าสต็อกของคุณไหมนะครับกับ มิตซูบิชิปาเจโร่ตัวนี้นะครับผมไม่สันทัดครับรู้แต่ว่ามันหล่อครับผม มันหล่อมากนะฮะก็ ถูกใจท่านใดสนใจติดต่อหาเจ้าของผู้ขายตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับรถสภาพดีมากๆอยู่แล้วนะคิดว่าไม่มีปัญหาแน่นอนนะฮะนะก็ขอให้โชคดีกับรถคันนี้ครับและฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยเลยนะครับรถดีๆทุกประเภทมีมาเรื่อยๆครับ